ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านห้วยเนาะ สิ่งเอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ย่าสาวสุกว่าเพิ่นใส่บาตร9โมงเนาะ ตอนนี้ก็พอดี9 โมงขี่รถสิ่งเอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยย้านมาบ่ทันเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็หากำลังเตรียมเนาะทุกคน
ที่หนึ่ง ตาม กันเดินกัน
นี่พี่น้องบัตรบ้านห้วย
อาจารย์โยม ผู้ใด
สาวสุกมากับอากำลังสิไปซื้อขนม
เพียงพออยากไป
เดี๋ยวสาวสุกไปซื้อขนมแล้ว
ก็จะเดินพรได้
เตรียมแล้วก็สิเข้าไปถ่ายคลิปให้พี่น้อง FC สาวสุกทันได้เปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
มีพาสปอร์ต เครื่องบินเอง
ตื่นเต้นแฮงตอนนี้
สามแม่เนา
สบายดีพี่น้องกล่าวทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง
แม่เนากับเศร้าคนละ
FC เบิดสุขุสุคน
สองคน
มื้อนี้สาวสุกกะสิมาใส่บาตรพระธุดงค์เพิ่นมาแต่เวียงจันทน์เนาะพี่น้อง100 กว่าองค์
สอง ไม่ออกว่าปีเดอร์ ดังมาไกลๆออกมา
สาวสุกสิมาใส่บาตรเพิ่นมาแบพักอยู่บ้านห้วยเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ผู้อยู่แถว
สาวสุกก็สิมาใส่บาตรไป
ยัง
มาซื้อเจ้าซื้อแล้วแหละ
มาหลายอยู่แถวทางผม
เอา
หยัง
ไม่ติ
บ่ได้ยินได้จะ
แม่
ไปเลยไป
มาตายที่บ่ได้ยินเนาะ
บ่ทันได้หยังได
ไปก่อน
ลงๆมันจะได้มา
ฝ่าวแห้งพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเปิดคลิป
จะได้มา
ว้าว
ส่วนหลายคน
มึงแน่น่ะหิวของก็ถึงอยู่
มาจากกาย
ย่านมาบ่ทัน กุญแจรถอยู่ในนี้โอเค
มา กายตัวมาไกล
ตัวนั้นคือว่าเอาลงหมดเลย
โม
เออที่เราซื้อมาแล้ว
ที่เดินจาริกมา
แล้วเหลือเอินมาพี่มาพี่อยู่
สู่หมู่บ้าน ในการให้เข้าไป
มาแล้วพี่น้องหอดบันหวยเป็นที่เรียบร้อย
ไปหานางห่มไปเพียงว่าหายใจ
โอ้มึงในติ๊บเขา
ว่าหายใจเนี่ยมาแข่งมี
เออ
พระเดินธุดงค์
ไปซื้อเอาหมากันเอาหมากหน้าก่อนมานึง
พาลอยกว่าองค์ผุนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเดินธุดงค์มา มื้อวานนี้สาวสุกบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นมาหอดบ้าน ตอนแรกเนาะพี่น้อง ประมาณช่วง3-4โมง
ธุดงค์ไป
เพิ่นไกลมาทางบ้าน
ชีวิตไป
สาวสุกไลฟ์สดอยู่ในเพจ
อาคา
ผู้บ่ไปผู้บ่ ป้าคนหลายแฮงพี่น้อง
มาเด้อ มา
ไป
สวดตามมาศีลสมาทานศีลห้า ตามคำถวายฟังธรรมเนาะ
หาบนนั่งหาบนนั่งก่อนพี่น้อง
คันบ่มีก็บ่เป็นหยังอาจารย์เบิ่ง
คลิปแรกของปี
ยับเข้ามายับเข้ามาจะได้เปิด
คลิปแรกของ คลิปแรกของปี อันปี
ไประบบสัตว์
อันนี้เรายางทางไหน
2024
อันบ่ผิดแล้วก็ไประบบสัตว์
อะไรอันนี้
เวลา มายับมาเด้อ ครูบาอาจารย์เฮาเอาบาตรมาแล้วก็
คลิปแรกของปีพี่น้องเอ้ยพาพี่น้อง FC มาบุญซะก่อนหรอก
เอามานี่แหละทางดังแน่
สาวสุกบ่ได้ถ่ายคลิปเป็นเดือนนะ
แต่ถ้าบ่เบิดก็
สิมาใส่บาตรพระธุดงค์
เป็นศาลาเนาะอาจจะได้สั้นได้เทิง
สิมาใส่บาตรพระธุดงค์จ้า
แต่ตอนนี้มาฟังธรรม
นี่ศาสตร์เฮาไปแก้ศาสตร์มานั่งข้างหลังเขาเจ้าบ่
นั่งแถวนี้ก็ได้
เฮาไปแก้ศาสตร์มานั่งเอาข้างหลัง
แถวโฮมนี้ก่อน ฟังธรรมก่อนเนาะเดี๋ยวจังสิ
นี่ศาสตร์นี่หันเอาบ่
ครูบาอาจารย์จังสิให้เพิ่นสิเบิ่ง
หาบ่นั่งบ่ทันใด
ว่า เพิ่นสิย่างไปเบื้องใดมันจังสิเบิด คันออกตนโยมญาติโยมใด อาจจะได้ เบิ่งเพิ่นสิย่างเบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นจะเบิ่ง มันอาจจะให้นั่งไปใช้ครูบาอาจารย์เพิ่นสิย่างบิณฑบาต แต่ต้องนั่งเบื้องเดียวนั่งสองเบื้องบ่ได้ นั่งข้างเดียวเดี๋ยวเพิ่นสิบอกอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้มา
ไม่มีเอาอะไรดิ
เขียนฟังธรรมก่อน โดยเฉพาะการอยากให้ ไหว้พระรับศีล
หูสัตว์
ตามคำถวายเนาะเพราะว่า
ญาติบ่ทันค่ะว่าซะ
การที่เราจะให้ทานก็อยากให้เราเป็นผู้มีศีล เมื่อเราเป็นผู้มีศีลแล้วก็ได้ถวายทานแก่ พระสงฆ์ผู้ที่
อยู่นี่บ่ เด้
มีศีลและก็ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อ
บ่แม่นเขาเจ้านั่งไปแถวติ
อยาก บรรลุมรรคผลก็จะมีอานิสงส์หลายเนาะ
ฮะ เฮ็ดว่า
ครูบาอาจารย์เฮาก็นิมนต์เด้อ นิมนต์ว่าเวลาจะ
เออ ยังยืนงง
สมควรเนาะ
เข้าไปในบ่
เดี๋ยวมันจะฮ้อน
กดอยู่นี่แหละบ่ถือเข้าไปในก็ได้ติเขาเจ้า
องค์ใดแล้วก็นิมนต์ บาตรถ้าบ่สะดวกเอามานี่ก็เอา ไปถึงศาลาก่อนก็ได้ บ่เป็นหยังไปเอามาแล้วก็เอามานี่ก็ได้
ไม่มีปูก็ได้
น่าจะเบิดอยู่นั่งสันอยู่เทิงศาลา คันบ่เบิดก็นั่งอยู่ลุ่มคือจะห่มอยู่ในวัง
โอ้ยผิดเบื้องอะเอาดึงไปเด้อ
เอาตามความสะดวก
มันผิดเบื้อง
แต่
เบื้องนี่
คันพร้อมก็อยากให้ขึ้นศาลาเพิ่นแหละมันจัง
ไม่รู้ว่ะ <laughs> เบื้องได้อยู่เทิง
เป็นระเบียบแน่
ถึกแล้วบ่
ออกต้นญาติโยมก็มาเด้อมาเด้อเพิ่นสิพา
เบื้องถือก็เปื้อนแหละ
ตามคำถวายได้นี่ไหว้พระรับศีลเนาะ
อ่ะนั่งนี่ก็ได้
พ่อใหญ่สารวัตร
อุ้ยตีนสว่างงามเด้อ
ประกาศเด้อให้เข้ามา
นั่งค้าจะมาไปบ่
อาจารย์เพิ่นมาเด้อ
ไม่มีตีนเขาก็งามเด้อ
ไหว้พระรับศีลเนาะ
มาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล
มาหอดจอดเทิงแล้วจ้า
เอาเด้อในลำดับต่อไปบรรดาญาติธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้ก่อนจะเข้าพิธีทางศาสนาทุกคน พร้อมเพรียงหน้ากันตั้งจิตตั้งใจมีสมาธิรวบรวมจิตใจของตน พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันเข้าพิธีไหว้พระพากันกราบลงเด้อ
แม่มี พยาน
นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิ มินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อิ มินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ อิ มินา สักกาเร นะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุ ขันเข่า ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย พร้อมด้วยวัตถุทาน ขาวงามคือดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว เพื่อทานทอด ป้อนลงบาตรของพระสงฆ์ จิตใจจอดจำนง ขอให้ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วปวงมาร ขอให้เป็นของทานทิพย์ สวยสู่ขึ้นเมืองฟ้า ขอให้ได้พบหน้า พระเจ้าเมตไตรโย ขอให้โพธิสัตว์เจ้า ลงมาผายโผด บาปและเข็ญ เวรอย่าได้แล่นต้อง ให้จำไปหนีห่าง ให้ได้สู่สืบสานคำสอนหอพุทธังกุล เพื่อให้เป็นใบบุญ ส่งขึ้นเมือเมืองฟ้า สาธุ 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 อนุโมทามิ ลำดับต่อไปมีการแสดงธรรมเนาะ ตั้งมุกตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมต่อเด้อ พรหมราทุพรหมาจโลกาธิปติสามปฏิอัญชลีอันเทวรังอาญาจาทาสันติตาขจันตาปราชคาสาติกา เทสิตุธัมมังอนุกัปปิมังปัสสัง
แล้วก็จะเดินทางไปปฏิบัติธรรมสุดท้ายอีก3มื้ออยู่ที่หลักสาวเมืองคำเกิด นับตั้งแต่วันที่9ฮอดวันที่11 12มื้อนี้พวกเรา <coughs> ชาวบ้านห้วยก็ได้พร้อมจิตพร้อมใจกัน มาอุปถากพระเจ้าพระสงฆ์นับตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ยาทานใหญ่เพิ่นก็บอกเนาะ ยาทานสมบูรณ์สิริปัญโญ เพิ่นว่าโอ้แถวบ้านห้วยนี่นะ ดีเพิ่นน่ะเนาะ ดีหลายต้อนรับเข้าสู่พระเจ้าพระสงฆ์นี่เนาะ
เด้เพิ่นกำลังเดินบิณฑบาตมาทางเบื้องนั้น ไม่เป็นไร ฉันอยากได้คลิป เออ พี่น้องเอ้ยข้อยสิไปเบิ่งข้างหลังเด้อบ่มีบ่อนตั้งกล้อง
ไอ้
แล้วแล้วพี่น้อง นี่สนับตีน <laughs> ของเฮานี่ยัน
ประหยัดให้พ่อแม่คนทุก
แป๊บนึงเขาถ่ายคลิปกัน
แม่สิถาเอาถ้วยบ่
ฮะ
แม่สิถาเอาถ้วย
เมื่อจ้าบัดนี้ สิได้เมื่อก่อนเนาะพี่น้อง สาวสุขสิเมื่อเฮือนเดี๋ยวบัดนี้ใส่บาตรแล้วเดี๋ยวเอาบุญมาฝากพี่น้อง FC เบิร์สุขุทุกคนนะจ้า ไปจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับซิเบิร์ดเพียงสำนี้ได้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย คลิปแรกของปี 2024 คลิปเดียว <laughs> จบสำนี้พี่น้องเมื่อนี้มาใส่บาตรเอาบุญมาฝากพี่น้อง FC นะจ๊ะ บ๊ายบาย